สวัสดี
เท่าไหร่วะ
ก็เกอ มันก็พูดอย่างนี้ของมันตลอดอะ
พูดอะไรของมัน
ก็พูดอย่างนี้อะ
ชอบ เมื่อกี้อ่าน
ไอ้เอ้ยเจ๊เจ๊
พูดใส่มันสิ
โอเค
อะไร
จุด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 
จูจูดูแปลว่า what ไม่ใช่เหรอ
ทำไม
เมื่อกี้พูดว่าจุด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 ดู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 อะไรอะไรอะไรดูดูดู
เอาอีกตัวไปแอปถ่ายรูปดีกว่า
อะไรอีก
ตายไปนี่
โอเค
ตายแล้ว
โอเค ตายนี่โอเค
แต่ตัวนี้น่ารักนะมีหมวกได้แม่มด
ดูดูดูอีกแล้ว
จูจูจู
ทั้งปีพูดได้แค่นี้ใช่ไหมดูดูดูเออสอนมันอย่างอื่นมาสิ
สอนอะไรอีกอะ very มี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 เงียบโง่ดูดูดูอีกแล้ว
พูดอะไร
พูดได้แค่นี้เหรอ
ไว้ทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ดูดูดูอยู่
พยายามมาก
แต่ตัวนี้ตายไม่ได้ตัวนี้พูดได้ตัวนี้น่า
หลับตาหลับตา
นี่วัยรุ่นนะพี่ติ๊กแหมฟังเพลง
เฮ้ยอันนี้มันชื่ออะไรเหรอตัวการ์ตูนอะไรเหรอเนี่ยเฟอร์บี้เหรอ
วันนี้วัยรุ่นนะฟังเพลง
ฟังเพลงกันฟังเพลงหูกลาง
เก็บหูได้ด้วย
มันเป็นนกฮูกเหรอ ตัวละเท่าไหร่ ประมาณว่าราคาเท่าไหร่พี่กา